นี่ครับ ตอนนี้ก็เราต้องใช้เชือกแล้ว นี่ครับ ใช้เชือกแล้วครับ ตอนนี้ถึงเทศกาลใช้เชือกแล้ว แต่ตรงนี้น้ำสวย ไปเลย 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 เบียดพี่ไปเลย พี่ไม่ถือตัว พี่เป็นผู้ชายไม่ถือตัว นี่ครับ ตรงนี้วิวสวยนะครับ ตรงนี้น้ำไหลแรง ก็อาจจะต้องใช้เชือก ไปเลย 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 นี่ครับ ก็ขึ้นไปแล้ว บรรยากาศเป็นกิจกรรมอย่างนี้ครับ เดินป่าตรงนี้ เป็นกิจกรรมดีๆ เลยครับ เอาไปแล้ว เมื่อกี้เอาไปแล้ว เอาเชือกไอ้ที่ค้างเมื่อกี้ เอามาแล้ว เอามาแล้วครับ เอาเชือกเอาไปหรือยังครับ ไปครับ ทีนี้ 4 โมงแล้ว